Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 51 ชายหนุ่มในชุดสีน้ำเงิน โว ร่างที่ลงมาจากเบื้องบนเป็นชายหนุ่มที่ดูเหมือนอายุ 17 หรือ 18 ปีไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหยางฉีหลังจากบินไปหลายร้อยกิโลเมตรจากดินแดนนครหยานเขาก็ทรุดตัวลงกับพื้นเพื่อไปยังสถาบันฝึกเซียนด้วยการเดินเท้า มีถนนและเส้นทางที่ตัดผ่านแผ่นดินไปทุกทิศทุกทางรวมทั้งหมู่บ้านเมืองและแม่น้ำภูมิอาณาจักรมีทั้งที่ราบกว้างใหญ่และทิวเขาที่แผ่สาขา หยางฉีมีแผนที่อยู่ในเสื้อคลุมของเขาซึ่งเขาจะตรวจสอบเป็นครั้งคราวก่อนจะเดินทางต่อไป เส้นทางสู่สถาบันฝึกเซียนนั้นยาวไกลและถึงแม้จะด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อที่เขาสามารถทำได้แต่ก็ไม่ใช่ประเภทที่สามารถทำได้ภายในเวลาเพียง1หรือ2วันนี้เป็นการเดินทางที่ยาวนานที่สุดที่หยางฉีเคยทำมาตลอดชีวิตของเขา มันเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับเขาท้ายที่สุดเขาเคยอยู่ห่างจากบ้านมากที่สุดคือเทือกเขาศพทมิฬเขาเคยได้ยินเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับโลกภายนอกแต่ไม่เคยสัมผัสด้วยตัวเอง เขาสูดหายใจเข้าลึกๆของอากาศที่สดชื่นในฤดูใบไม้ร่วงและมองไปรอบๆอย่างพึงพอใจ ทันใดนั้นเขาสัมผัสได้ถึงความรู้สึกรุนแรงของการฆาตกรรมที่มาจากถนนข้างหน้าเมื่อมองออกไปไกลๆเขาเห็นกองทัพอยู่ท่ามกลางการสังหารหมู่บ้านเล็กๆจำนวนมากในพื้นที่ถูกไฟไหม้และชาวบ้านจำนวนมากถูกโค่นลงอย่างไร้ความปราณีขณะที่ทหารเดินขบวนไปยังเมืองที่ใกล้ที่สุด ปัจจุบันเขาอยู่ในพื้นที่ห่างไกลในดินแดนที่เมืองใบไม้แดงควบคุมสองข้างทางของถนนมีต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีใบสีแดงแม้ว่าเมื่อพิจารณาถึงฤดูหนาวที่จะมาถึงต้นไม้ก็เกือบจะว่างเปล่าแล้ว ทหารที่เดินทัพในเมืองสวมชุดเกราะสีขาวที่ประดับด้วยลวดลายทะเลสีฟ้าซึ่งทำให้หยางฉีสามารถระบุได้ว่าพวกเขาเป็นกองทัพจากทะเลหยุนไห่ ทุกเมืองในดินแดนมีตราสัญลักษณ์เฉพาะซึ่งทำให้สามารถระบุกองกำลังของตนได้ง่ายในสนามรบเนื่องจากหยางฉีสนิทสนมกับหยุนไห่หลานเขาจึงคุ้นเคยกับตราสัญลักษณ์และชุดเกราะของรัฐของเธอ รัฐหยุนต่อสู้มาจนถึงที่นี่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะบุกนครหยานเร็วๆนี้หรือไม่ เห็นได้ชัดว่าผู้นำสูงสุดของรัฐหยุนหยุนจงหลงมีความทะเยอทะยานอันสูงส่งเขาได้ก่อตั้งพันธมิตรกับชาวทะเลและเชื่อมโยงกับสถาบันเทพสมุทรด้วย ทหารหลายคนหัวเราะอย่างมีอารมณ์ขณะที่พวกเขาถอดเสื้อผ้าออกจากผู้หญิงในท้องที่และโยนพวกเธอขึ้นไปบนหลังม้าใช้เวลาในการลูบคลำเหมือนที่พวกเขาทำพวกผู้หญิงกรีดร้องและคร่ำครวญแต่น่าเสียดายที่พวกทหารนั้นโหดร้ายเกินไปและไม่ยอมให้มีการเรียกร้องความเมตตาอย่างสมบูรณ์อันที่จริงหยางฉียังเห็นทหารคนหนึ่งตัดลิ้นผู้หญิงคนหนึ่งที่สาปแช่งพวกเขาเสียงดังเป็นพิเศษ เลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์หยางฉีคำรามขณะก้าวไปข้างหน้า ทหารสังเกตเห็นเขาทันที หยุดตรงนั้นหนึ่งในนั้นเห่าพลางชี้ดาบของเขาไปที่หยางฉีเจ้าคือใครทันใดนั้นกระบี่ส่องแสงเจิดจ้าราวกับมีชีวิตจากรูปลักษณ์ของมันเขาสามารถส่งพลังปราณที่แท้จริงของเขาที่บินขึ้นไปในอากาศเพื่อฆ่าผู้คนที่อยู่ห่างออกไป109แน่นอนว่าเขาอยู่ในขั้นที่ 6 ของการบ่มเพาะพลังปราณระดับอาวุธพลังปราณนี่คือผู้นำของทหารเหล่านี้ชายผู้ดุร้ายถึงแก่นแท้ซึ่งออร่าดูเหมือนจะแต่งแต้มไปด้วยเสียงกรีดร้องของวิญญาณมากมายซึ่งเป็นเพียงเศษซากที่เหลืออยู่ของคนที่เขาสังหารอย่างเลือดเย็น อันที่จริงนี่เป็นผู้ชายคนเดียวกับที่เพิ่งตัดลิ้นผู้หญิงคนนั้นออกไป ข้าเป็นใครงั้นเหรอหยางฉีได้ตอบกลับฮือข้าเป็นคนที่จะฆ่านายทั้งหมดณจุดนั้นหัวหน้าทหารหัวเราะและโบกดาบของเขาขึ้นไปในอากาศส่งลำแสงดาบมาทางหยางฉีในการตอบสนองหยางฉีสะบัดนิ้วของเขาทำลายแสงใบมีดและตัดหัวผู้นำทั้งหมดในการเคลื่อนไหวครั้งเดียว ซุ่มโจมตีพวกเขาตะโกนกลับไปอีกและชักอาวุธออกมาพวกเขารีบรุดไปข้างหน้าเพื่อล้อมหยางฉี ทหารเหล่านี้มีการบ่มเพาะพลังปราณปานกลางส่วนใหญ่อยู่ในระดับที่ 3 หรือ 4 พวกเขาไม่สามารถใช้พลังปราณที่แท้จริงของพวกเขานอกร่างกายได้แต่พวกเขายังเป็นนักสู้ที่มีประสบการณ์ซึ่งได้ฆ่าคู่ต่อสู้จำนวนมากในอาชีพการงานของพวกเขานอกจากนี้พวกเขายังมีทักษะในการต่อสู้จากระยะไกลโดยใช้ธนูและหอก ใช้เวลาเพียงครู่เดียวในการแทงหอกหลายสิบตัวในอากาศด้วยพลังที่มากพอที่จะแทงวัวตัวหนึ่ง ธนูใหญ่ที่ทหารใช้ด้ามเหล็กยิงที่สามารถเจาะเกราะได้ในระยะ109โดยปกติแล้วแม้แต่คนที่อยู่ในระดับที่ 7 หรือ 8 ก็ยังถูกบังคับให้รับกลุ่มแบบนี้อย่างจริงจังน่าเสียดายสำหรับทหารพวกเขากำลังพบกับหยางฉี ขณะที่เขาเดินไปข้างหน้าเขาก็ส่งพลังระเบิดออกมาซึ่งทำให้หอกและลูกศรทั้งหมดหยุดอยู่กับที่ทันทีโดยไม่ขยับ แล้วโวโวโวพวกเขาหันหลังและยิงถอยหลังบินด้วยความเร็ว10 เท่าของเดิมทำให้ไม่สามารถหลบพวกมันได้ทหารไม่มีเวลาแม้แต่จะกรีดร้องก่อนที่พวกเขาจะตาย ในชั่วพริบตาหยางฉีเพิ่งสังหารทหารศัตรูชั้นยอดไปประมาณ40 นาย อย่างไรก็ตามเสียงร้องของการซุ่มโจมตีของพวกเขาก็ดังมากพอที่จะเดินทางได้ไกลพอสมควร ดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยที่เสียงกรีดดังขึ้นจากเมืองใกล้เคียง เนื่องจากคลื่นเสียงทำให้อาคารโดยรอบสั่นสะท้านและกระเบื้องหลังคาจำนวนมากแตกร้าวและล้มลงกับพื้นเห็นได้ชัดว่านี่เป็นหลักฐานของปรมาจารย์ที่ทรงพลัง ในขณะนั้นร่างหนึ่งเบลอเคลื่อนไหวจากบนกำแพงป้องกันของเมืองเขาสวมชุดคลุมสีน้ำเงินและมีปีกสีฟ้าน้ำทะเลสองปีกที่หลังกว้าง9 เมตรเต็มที่เพียงปีกของปีกเหล่านั้นทำให้พายุหมุนขนาดใหญ่ผุดขึ้นในพื้นที่โดยไม่คาดคิดว่านี่คือการบ่มเพาะพลังปราณชั้นหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถต้านทานได้ ปรมาจารย์แห่งพลังปราณหยางฉีพึมพำโดยทั่วไปแล้วคนที่อยู่ในช่วงงอที่9เป็นเจ้าเมืองดังนั้นจึงเป็นเรื่องแปลกที่จะเห็นที่นี่ท่ามกลางกองกำลังของทะเลหยุนไห่เขาเคลื่อนไหวด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อบินออกจากกำแพงเมืองกระตุ้นเสียงเชียร์จากทหารที่อยู่ด้านล่าง หยางฉีเพียงแค่ยืนอยู่ที่นั่นรอดูว่าเขากำลังพบกับใคร เท่าที่เขาจำได้ทะเลหยุนไห่มีปรมาจารย์แห่งพลังปราณเพียงคนเดียวนั่นคือหยุนจงหลงเอง ครู่ต่อมาปรมาจารย์แห่งพลังปราณในชุดสีน้ำเงินก็ปรากฏตัวต่อหน้าหยางฉีหน้าแปลกที่เขาเป็นชายหนุ่มอายุน่าจะไม่ถึง30 ปี ปรมาจารย์ด้านพลังปราณที่ยังไม่ถึง30หยางฉีคิดเขาต้องเป็นมากกว่าอัจฉริยะทั่วไปหากปรมาจารย์ด้านพลังปราณรุ่นเยาว์เช่นนี้ปรากฏในนครหยานข่าวจะแพร่กระจายไปหลายพันกิโลเมตร เจ้าฆ่าทหารเหล่านี้หรือไม่ชายหนุ่มถามพลางมองไปรอบๆอย่างเย็นชาไปยังศพดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีปฏิกิริยาทางอารมณ์เลยซึ่งจริงๆแล้วทำให้เขาดูเย็นชายิ่งขึ้นไปอีก ข้าทำหยางชีตอบโดยไม่สั่นไหวแม้แต่น้อยกับเสียงของเขาแล้วเจ้าเป็นใครข้าจำไม่ได้ว่าทะเลหยุนไห่มีปรมาจารย์แห่งพลังปราณคนที่สอง ทะเลหยุนไห่งั้นเหรอชายหนุ่มในชุดสีน้ำเงินเอื้อมมือไปข้างหลังมองลงไปที่จมูกของเขาที่หยางชีเขากล่าวต่อข้ามาจากสถาบันเทพสมุทรคนโง่เช่นเจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ชื่อของข้า ตั้งแต่เจ้าฆ่าทหารพวกนี้ข้าจะฆ่าเจ้าอันที่จริงข้าคิดว่าข้าจะทรมานเจ้าจนตายซึ่งถือเป็นเกียรติสำหรับเจ้าเลยเพราะข้าไม่เคยฆ่าคนไร้ค่าดังนั้นชื่อของเจ้ากับข้าด้วยวิธีนี้เจ้าจะไร้ค่ามากกว่า สถาบันเทพสมุทรหยางชีสั่นสถานเห็นได้ชัดว่าเขารู้ว่าสถาบันเทพสมุทรเป็นสัตว์ประหลาดขนาดมหึมาขององค์กร อย่างไรก็ตามคำพูดของชายหนุ่มทำให้สีหน้าเคร่งขรึมปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาทหารเหล่านี้กำลังฆ่าข่มขืนและปล้นสะดมข้าจะบอกว่าพวกเขาแทบจะไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นมนุษย์สถาบันเทพสมุทรของเจ้าเป็นสถาบันดั้งเดิมและชอบธรรมอย่าบอกนะว่าทหารอนุมัติให้ทำสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด ค่อนข้างเป็นมืออาชีพใช่หรือไม่ชายหนุ่มกล่าวเห็นได้ชัดว่าเขาหมดความอดทนและไม่คิดว่าหยางฉีจะคุ้มค่าที่จะฟังจบถ้าเจ้าไม่อยากบอกชื่อของเจ้าข้าก็จะจับเจ้าไปเป็นเชลยและบังคับมันให้ออกจากตัวเจ้าข้ารู้จักเคล็ดวิชาการทรมานกว่า100แบบให้เจ้าได้เพลิดเพลิน สุดท้ายเจ้าจะตะโกนเรียกชื่อข้า ชายหนุ่มสะบัดมือออกทำให้เกิดคลื่นพลังปราณพุ่งออกมาในเวลาเดียวกันได้ยินเสียงเหมือนทะเลที่กำลังพังทลายเมื่อพลังปราณที่แท้จริงของเขาเปลี่ยนเป็นภาพของน้ำทะเลที่ทำลายล้างอภายในน้ำทะเลนั้นมีน้ำท่วมขังขนาดมหึมาที่มีกรงเล็บที่ดูดุร้าย มหาสมุทรไร้ขอบเขตชายหนุ่มคำรามส่งการโจมตีที่สามารถยกระดับภูเขาได้ สำหรับหยางฉีดูเหมือนว่าท้องฟ้าจะถูกแทนที่ด้วยทะเลสีฟ้าล้อมรอบเขาและบดขยี้ด้วยพลังที่เหลือเชื่ออันที่จริงพื้นดินใต้เท้าของเขาเริ่มร้าวนี่เป็นการเคลื่อนไหวที่เหนือกว่าทุกสิ่งที่เขาต้องเผชิญจากหยางซิงจือหรือยายเฒ่าหยาง ความจริงก็คือยายเฒ่าหยางและหยางซิงจือเป็นมากกว่าชาวนาในชนบทเพียงเล็กน้อยแม้ว่าพวกเขาจะเป็นเจ้าแห่งพลังปราณแต่ชายหนุ่มในชุดสีน้ำเงินคนนี้มาจากสถาบันเทพสมุทรองค์กรขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในดินแดนในแง่ของความสามารถด้านพลังปราณที่แท้จริงและเทคนิคของเขาเขามีระดับที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง อันที่จริงมหาสมุทรไร้ขอบเขตนี้เป็นการบ่มเพาะพลังปราณระดับราชวงศ์ ถึงกระนั้นหยางฉีก็ไม่สะดุ้งแม้ว่าพลังปราณที่แท้จริงจะพุ่งเข้าหาเขาเขาก็เคลื่อนไหวปล่อยหมัดเดียว ดูเหมือนไม่มีอะไรมากไปกว่าการชกแบบธรรมดาแต่ก็ยังเหมือนสัตว์อสูรหรือเทพเจ้าโบราณพลังปราณสีดำพ่นออกมาจากใต้เท้าของเขาเกือบจะเหมือนกับรัศมีของนรกตอนนี้เขาเป็นอวตารของมังกรคชสารโบราณซึ่งเป็นวิญญาณเทพโบราณที่สามารถกดขี่ข่มเหงคนนับล้านในโลกนับล้านเกือบจะเหมือนกับว่าคำว่าพลังถูกสร้างขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่ออธิบายตัวเขา มหาสมุทรไร้ขอบเขตถูกปราบอย่างสมบูรณ์จากนั้นหมัดของหยางฉีก็ตกลงสู่ชายหนุ่ม การแสดงออกของความไม่เชื่อปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขานี่เป็นเพียงหมัดเดียวหนึ่งแต่กระนั้นเขาก็ถูกเหวี่ยงถอยหลังเสียงดังก้องดังก้องอยู่ในร่างกายของเขาขณะที่เส้นลมปราณถูกทำลาย ตอนที่52สถาบันเทพสมุทร หมัดหนึ่งหมัดหมัดเดียวง่ายๆนั่นคือทั้งหมดที่หยางฉีใช้เพื่อทำลายเส้นลมปราณและทะเลแห่งพลังปราณของปรมาจารย์แห่งพลังปราณจากสถาบัน เทพสมุทร ต่อจากนั้นชายชุดฟ้าก็ล้มลงกับพื้นนอนหงายท้องทำหน้าไม่เชื่อเต็มปากเขาไม่เคยจินตนาการเลยว่าจะไม่มีใครแบบนี้จะปลดปล่อยพลังอย่างเทพมารได้ ท้ายที่สุดการโจมตีที่เขาเพิ่งปล่อยออกมาก็เพียงพอที่จะบดขยี้แม้กระทั่งผู้ฝึกตนระดับช่วงชิงชีวิต เจ้าแข็งแกร่งได้อย่างไรแม้ว่าสภาพของเขาในตอนนี้ชายหนุ่มในชุดสีน้ำเงินก็ดูหยิ่งผยองเหมือนเมื่อก่อนเขาพูดต่อข้ามาจากสถาบันเทพสมุทรข้ามีชื่อเสียงที่นั่นและอาจารย์ทุกคนบอกข้าว่าข้าจะคู่ควรกับผู้ช่วงชิงชีวิตที่ข้าพบข้าจะพ่ายแพ้โดยไม่มีใครเช่นเจ้าได้อย่างไรเจ้าเป็นใคร คุยกับข้าสิคนสารเลวเจ้าชื่ออะไรเจ้าแค่รอจนกว่าข้าจะกลับไปที่สถาบันเทพสมุทรสิ่งต่างๆจะไม่เหมือนเดิมเมื่อเรามีการแข่งขัน หยางชีหัวเราะเจ้าคิดว่าเจ้าอยู่ที่ไหนกลับบ้านที่สถาบันของเจ้าคิดว่าจะได้กลับหลังจากโดนทุบตีแบบนี้ได้ไหมเราอยู่ในเจียงหูบ้านขาองค์อันตรายและความชั่วร้ายเจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าจะบอกชื่อข้าและปล่อยเจ้าไปเพื่อที่เจ้าจะได้กลับไปยังสถาบันเทพแห่งท้องทะเลและหาผู้มีอำนาจมาล้างแค้นแทนเจ้าข้าบอกได้เลยว่ามันจะไม่เกิดขึ้น เขาไม่เคยโอ้อวดด้วยการสะบัดนิ้วเขาส่งกระแสพลังปราณที่แท้จริงไปที่หน้าผากของชายหนุ่มโดยตรง ชายหนุ่มกรีดร้องแล้วล้มลงกับพื้นและก็ตาย ครู่ต่อมาหยางฉีก็บินขึ้นไปในอากาศส่งเส้นไหมนับไม่ถ้วนจากสายไหมของหนอนไหมฤดูใบไม้ผลิในชั่วพริบตาทหารทั้งหมดจากทะเลหยุนไห่ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ในพื้นที่ถูกสังหาร เห็นได้ชัดว่าไม่มีทางที่เขาจะปล่อยให้ทหารศัตรูคนใดมีชีวิตอยู่ หากพวกเขากลับมาและแจ้งสถาบันเทพสมุทรถึงสิ่งที่เขาทำตระกูลหยางจะถูกกวาดล้างออกจากแผนที่ ยิ่งมีความเกี่ยวข้องมากขึ้นเมื่อพิจารณาว่ากองทหารจากทะเลหยุนไห่กำลังปล้นสะดมและสังหารทุกอย่างที่ขวางหน้าการฆ่าพวกเขาจะช่วยลดแรงกดดันต่อนครหยานได้เล็กน้อยและยังช่วยให้คนทั่วไปรอดพ้นจากความวุ่นวายได้ดีขึ้น ทหารที่ดุร้ายหลายร้อยคนทั้งหมดถูกพลังดาบของฝนไหมของหนอนไหมฤดูใบไม้ผลิโจมตีพร้อมกัน เพลงดาบสี่ฤดูเป็นการบ่มเพาะพลังปราณระดับราชวงศ์ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่การเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวจากมันสามารถฆ่าผู้คนจำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว หากเทคนิคอื่นๆถูกปลดปล่อยออกมาเช่นสายฟ้าในฤดูร้อนน้ำค้างแข็งในฤดูใบไม้ร่วงและหิมะในฤดูหนาวมันจะยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีกในขณะนั้นหยางฉีติดอยู่ในระดับที่ 8 แต่เมื่อเขาไปถึงขั้นที่ 9 และกลายเป็นเจ้าแห่งพลังปราณจากนั้นปรมาจารย์ชั้นนำหลายคนในบ้านแห่งฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงจะอายเมื่อดูเขาใช้เพลงดาบสี่ฤดู ในคราวเดียวหยางฉีได้กวาดล้างกองกำลังศัตรูทั้งหมดปล่อยให้พื้นดินเกลื่อนไปด้วยซากศพของทหารจากทะเลหยุนไห่ยังมีคนจำนวนหนึ่งสวมชุดเกราะสีน้ำเงินที่ระบุว่าพวกเขาเป็นชาวทะเล ทะเลหยุนไห่กำลังทำงานร่วมกับชาวทะเลหรือไม่นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมศิษย์จากสถาบันเทพสมุทรจึงมาที่นี่หลังจากพิจารณาเรื่องนี้อยู่ครู่หนึ่งหยางฉี ก็มองไปที่ชายหนุ่มชุดสีฟ้าที่เขาฆ่าก้าวข้ามเขาเริ่มค้นหาเขา เมื่อพิจารณาถึงตัวตนของเขาหยางฉีค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะมีความมั่งคั่งมากมายและเนื่องจากหยางฉีกำลังจะเข้าสู่สถาบันฝึกเซียน การมีเงินทุนเพิ่มเติมในมือจะเป็นประโยชน์อย่างแน่นอน น่าเสียดายที่เขาคิดผิดหลังจากค้นหาชายหนุ่มอย่างถี่ถ้วนแล้วเขาก็ไม่พบอะไรในตัวเขาเลยไม่มีตั๋วเงินไม่มียาเม็ดหลอมรวมไม่มีอาวุธไม่มีคู่มือการบ่มเพาะพลังปราณไม่มีอะไร เห็นได้ชัดว่าเขาไม่มีเงินเลย เป็นไปไม่ได้ศิษย์จากสถาบันเทพสมุทรจะยากจนขนาดนี้ได้อย่างไรเขาไม่ได้มีอะไรกับเขาไม่มีแม้แต่อาวุธเหรอ เขายังค้นหาร่างกายด้วยพลังปราณที่แท้จริงแต่ก็ยังไม่พบอะไรเลย ในที่สุดเขาก็จ้องมองไปที่นิ้วของศพและแหวนของหยกสีน้ำเงิน มันดูธรรมดาในธรรมชาติเหมือนเครื่องประดับทั่วไปอย่างไรก็ตามมีบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่กระตุ้นความสนใจของหยางฉีดังนั้นเขาจึงส่งกระแสพลังปราณที่แท้จริงเข้าไป ท้ายที่สุดเมื่อเข้าสู่ระดับที่ 8 พลังปราณที่แท้จริงของบุคคลจะสามารถเจาะวัตถุขนาดใหญ่และดูว่ามีอะไรอยู่ข้างใน อย่างไรก็ตามเมื่อเขาส่งพลังปราณที่แท้จริงของเขาไปยังแหวนหยกสีน้ำเงินมันเหมือนกับการทิ้งกรวดลงไปในมหาสมุทร เขาไม่รู้สึกอะไรเลยในวงแหวนแต่บอกได้ว่ามันใหญ่พอๆกับมหาสมุทรเห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่รายการธรรมดา แม้ว่าชายหนุ่มชุดฟ้าผู้นี้ไม่มีอาวุธหรือสิ่งของวิเศษแต่แหวนของเขานั้นไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน หยางชีหยิบแหวนแล้วกระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าเหมือนนกหายตัวไปในพริบตา ยิ่งเขาออกไปจากที่นี่เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ท้ายที่สุดการตายของศิษย์จากสถาบันเทพสมุทรก็ไม่ใช่เรื่องเล็กในไม่ช้าผู้คนจะเข้ามาสอบสวนและถ้าเขาติดอยู่รอบๆเขาจะต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่หยางฉีจากไปในเวลาเย็นเริ่มตกลมฤดูใบไม้ร่วงก็พัดผ่านดินแดนทำให้ใบไม้ที่เริ่มปกคลุมศพนั้นสั่นคลอน ทันใดนั้นได้ยินเสียงฟ้าร้องของม้าศึกที่ควบม้าและกลิ่นอันฉุนเฉียวของสัตว์อสูรบางชนิดก็อบอวลไปในอากาศราวกับว่ากองทัพปีศาจกำลังใกล้เข้ามา ไม่นานนักก็มองเห็นไฟคบเพลิงส่องสว่างถนน จากนั้นกองทัพม้าก็ปรากฏตัวขึ้นสูงและแข็งแกร่งทรงพลังถึงขีดสุดโดยไม่คาดคิดเหล่านี้เป็นพ่อมามังกรวารีทั้งหมดหลายพันคน มันเป็นเพียงความบังเอิญเท่านั้นที่ตระกูลหยางสามารถจัดการม้ามังกรวารีได้28ตัว แต่ที่นี่มีหลายพันคนหากพลังเช่นนี้โจมตีเมืองกำแพงเมืองก็จะพังทลายลงทันทีไม่มีป้อมปราการใดสามารถต้านทานกองกำลังเช่นนี้ได้และที่จริงแล้วทหารที่ปกป้องซึ่งเห็นว่ามันกำลังมาจะพังทลายลงในจิตใจก่อนการต่อสู้จะเริ่มขึ้น พื้นดินสั่นสะเทือนภายใต้กีบเท้าของสิ่งมีชีวิตที่โกรธจัดซึ่งทางเดินทำให้ต้นไม้สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจะนอหลายตัวแยกออกจากกันและชนกับพื้น ยิ่งกว่านั้นลมที่ผุดขึ้นมาเพราะพวกมันได้พัดใบไม้ที่กองพะเนินออกไปในทันทีเผยให้เห็นซากศพบนพื้น เมื่อศพของชายหนุ่มชุดฟ้าถูกเปิดเผยนักขี่ชายวัยกลางคนผู้แข็งแกร่งคนหนึ่งก็กระโดดลงจากหลังม้าด้วยความตกใจได้ยินเสียงดังก้องในขณะที่พลังปราณที่แท้จริงของเขาถูกปลดปล่อยออกมาผลักเขาขึ้นไปในอากาศไปยังศพซึ่งเขายกขึ้นไปในอ้อมแขนของเขา ไม่แน่ใจในสถานะปัจจุบันของเขาเขาพยายามเติมพลังที่แท้จริงให้กับชายหนุ่มด้วยความหวังที่จะชุบชีวิตเขาแต่น่าเศร้าที่เขาตายไปแล้ว ดูราวกับภาพแห่งความประหลาดใจชายคนนั้นกล่าวว่าเจ้าจะตายไปได้อย่างไรกู่เฉอเป็นไปได้ยังไงเจ้าเป็นศิษย์ชั้นนำของสถาบันเทพสมุทรด้วยการบ่มเพาะพลังปราณที่ไม่มีใครเทียบได้กับระดับช่วงชิงอชีวิตแม้ว่าเจ้าจะถูกโจมตีโดยปรมาจารย์แห่งพลังปราณเจ้าก็ควรจะสามารถหลบหนีได้เจ้าเสียชีวิตได้อย่างไรแล้วใครฆ่าเจ้า รัฐหยุนจะอธิบายเรื่องนี้ต่อสถาบันเทพสมุทรว่าอย่างไร ทหารคนหนึ่งก้าวไปข้างหน้าผู้นำสูงสุดเขาพูดเราต้องไปถึงจุดต่ำสุดของเรื่องนี้ทันทีเราต้องหาว่าใครเป็นคนฆ่ากูเฉอแล้วรายงานเรื่องนี้กับผู้นำของชาวทะเลและแน่นอนสถาบันเทพสมุทร เมื่อมันปรากฏออกมาชายร่างกำยำที่ตอนนี้กำลังอุ้มศพของกู่เฉอไม่ใช่ใครอื่นนอกจากผู้นำสูงสุดแห่งรัฐหยุนหยุนจงหลงซึ่งเป็นบิดาของหยุนไห่หลานเช่นกัน ดูบาดแผลหยุนจงหลงกล่าวดูว่าพวกเขาดีแค่ไหนราวกับถูกได้ไหมหรือสายฝนซัดกระหน่ำนอกจากนี้ยังมีความรู้สึกเอื้อระเหของชีวิตที่บานสะพรั่งในช่วงฤดูใบไม้ผลิ เขาตัวสั่นกระทันหันกูเฉอถูกสังหารโดยเพลงดาบสี่ฤดูจากบ้านแห่งฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงมันคงเป็นผู้ฝึกตนระดับช่วงชิงชีวิตแต่ปรมาจารย์จากสภาฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงมาทำอะไรที่นี่ ท่านผู้นำสูงสุดเรานับศพแล้วมีทหารของเรา200-300 คนที่นี่ทุกคนถูกฆ่าด้วยพลังดาบที่แทงทะลุพวกเขาราวกับไหมดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งหมดถูกฆ่าตายพร้อมกันเฉพาะผู้ที่มีการบ่มเพาะพลังปราณที่ลึกซึ้งเท่านั้นที่สามารถทำอะไรแบบนั้นได้ ฮะกูเฉอไม่มีแหวนหัวใจสมุทรใช่ไหมมันจะหายไปได้อย่างไรอย่าบอกนะว่ามีคนขโมยมันไปณจุดนี้หยุนจงหลงเต็มไปด้วยความโกรธเขารู้ว่าแหวนนั้นมีค่าเพียงใด มันสำคัญกว่าตัวกู่เช่อเองเสียอีก ปรมาจารย์ระดับที่8ที่อยู่ด้านข้างกล่าวว่าผู้นำสูงสุดไม่จำเป็นต้องกังวลทุกคนตายไปแล้ว ดังนั้นจึงสมเหตุสมผลที่ของมีค่าของเขาถูกยึดไป เจ้าไม่เข้าใจสมบัติล้ำค่าที่สุดของกู่เฉอคือหัวใจสมุทรสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นจากหยกศักดิ์สิทธิ์และมีระนาบเล็กๆที่สามารถใช้เก็บสิ่งของจำนวนมากได้คนอย่างเรานึกไม่ออกด้วยซ้ำว่าแหวนวงนั้นมีค่าแค่ไหนกู่เฉอยืมมันมาจากสถาบันเทพสมุทรและตอนนี้มันหายไป การตายของเขาอาจไม่สำคัญมากมีศิษย์ที่ยอดเยี่ยมมากมายที่นั่นแต่การที่สมบัติล้ำค่าที่สูญหายไปนั้นไม่ใช่เรื่องล้อเล่นมันอาจจะทำให้เกิดสงครามระหว่างบ้านแห่งฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงและสถาบันเทพสมุทร หยุนจงหลงมองดูหลุมฝังศพเป็นพิเศษกล่าวว่าไปกันเถอะเราจะกลับไปที่เมืองหลวงสำหรับตอนนี้การขยายของเราหยุดที่นี่ทุ่มทรัพยากรทั้งหมดของเราเพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับการตายของกู่เฉอหลังจากนั้นเราจะกลับไปที่ความคิดริเริ่มการขยายพรมแดนของเรา ใช่ท่านผู้นำสูงสุดเมื่อพิจารณาว่าเราได้ซึมซับเมืองหลายสิบแห่งแล้วและตอนนี้ควบคุมดินแดนที่มีประชากรหลายล้านคนต่อล้านเราควรจะสามารถเคลียร์เรื่องนี้ได้และนั่นเป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากเราสามารถมอบหมายกลุ่มขุนนางจำนวนมากให้กับคดีนี้ได้ เมื่อนั้นมาและคนก็หันหลังและเตรียมจะจากไป ผู้นำสูงสุดการตายของกู่เฉอไม่สำคัญจริงๆเขาเป็นเพียงปรมาจารย์ด้านพลังปราณและกลุ่มของเขาไม่ได้มีอิทธิพลมากนักในหมู่ชาวทะเลนอกจากนี้เมื่อพิจารณาว่าแม่นางหยุนไหหลานได้รับยามังกรแฝงและปลุกเลือดของเทพแห่งท้องทะเลในตัวเธอเธอก็เหนือกว่ากู่เฉอไปไกลแล้ว เจ้าถูกตอนนี้หลานเอ๋ยอยู่ในสถาบันฝึกเซียนและสาวกรุ่นพี่บางคนก็ชอบเธออยู่แล้ว จากนี้ไปการฝึกฝนของเธอจะก้าวหน้าด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ